สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งจะมาทำอะไรเราไปดูกันค่ะ ที่นี่นะคะคือฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ
เหรอ พวงชมพูที่เอามาปักเล่นๆ
วันนี้เรามาดูพวงชมพูที่เราเพาะไว้นะคะกำลังแตกกำลังขึ้นเลยค่ะ
มันโตค่ะทุกคนคุณพี่
เห็นไหมคะลองปักมันก็แตกยอดแล้วด้วย
พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาดูดีน่ารักจังเลยคุณกระถิ่นกระจิ๋ม
ไม่ต้องใส่อะไรมากแค่ใส่มะพร้าวสับเท่านั้นเอง งอกแล้วค่ะดีใจมากๆเลยเห็นไหมคะ
Hi everyone
อันนี้โชคเก้าชั้นที่เราเพาะเมล็ดไว้ก็กำลังงอกเลยเห็นไหมคะเนี่ยงอกแล้วด้วย
มันงอกแล้วนะ ต้นกระถินจิ๋ว
ดีใจจังเลยค่ะ
ต้นอะไรคะพี่แป้งชอบชั้นค่ะคุณน้อง
ถ้าโชคเก้าชั้นอันนี้นะคะงอกแล้วเป็นต้นนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะเอาไว้แจกตอนเปิดร้านนะคะ
ลองลองกัน
เจ้าตัวนี้ก็คือน้องดีน่าของเรานั่นเองมาป่วนมาให้กำลังใจทุกคลิปเลยเวลาเราทำคลิปหรือว่าทำงานดีน่าก็จะมาออกหน้ากล้องอยากออกหน้ากล้องมากค่ะ อันนี้เราก็จะลดน้ำนะคะ พวงชมพูแล้วก็ดอกไม้ โชคเก้าชั้นที่เราปลูกไว้ โชคเก้าชั้นของเรามีหลายสีค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะ ก็จะได้ชมโชคเก้าชั้นสวยๆของฟาร์มคุณแม่เปล่งเยอะแยะเลยแหละค่ะ พอเราดูโชคเก้าชั้นเสร็จนี่ เดี๋ยวให้ดูบอนสีของฟาร์มคุณแม่เปล่งช่วงนี้เทวดาเลี้ยงดีมากๆเลย แล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ มูลวัวค่ะ ไม่ใช่ปุ๋ยอะไรพิเศษเลย ใส่มูลวัวหมักนะคะ ต้องหมักสักอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะ เพื่อนๆก็เอามาใส่ได้รับรองค่ะ ได้ทั้งฝนได้ทั้งมูลวัวหมักฉ่ำฉาแล้วก็มูลไส้เดือนนะคะ จะบอกว่าบอนสีจะสวยแบบนี้เลย ใบที่เหี่ยวๆเพื่อนๆ อย่าลืมเด็ดออกเนาะ เขาจะได้ไม่เกะกะ แล้วก็จะทำให้ใบอื่นเนี่ยไม่ได้อาหารด้วย เห็นไหมคะเนี่ยบอนสีเนี่ยปลูกไว้ข้างนอกทั้งหมดเลย งามมากๆเลยเห็นไหมคะ ต้นงามทุกต้นเนี่ยด้านนอกนะคะ นอกตู้ค่ะ แดดร้อยฝนร้อยเลยค่ะ สวยมาก อันนี้คือม้าเฉียวนะคะ สวยที่สุดเลยม้าเฉียวของเราใบเขาสวยมากเลยค่ะ
สรุปดึงไปดึงมาไปดึงบอลค่ะคุณพี่
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ตอนน้ำท่วมหัวบอนก็หายไป อุ๊ย กิ้งกือใครกลัวมั่งเราไม่กลัว
นี่คุณน้อง
เพราะเราเจอกันทุกวันเนี่ย หญ้าขึ้นเยอะมากๆค่ะเราก็ต้องถอนกันทุกวันไหม
อันนี้ก็
นี่บอนต้นจิ๋วแบบนี้นะคะ เขาเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะว่าตอนน้ำท่วมเนี่ยหัวหายไปเห็นไหมคะ ขึ้นต้นตะมุตะมิ เราไม่ทิ้งนะเพื่อนๆ ปกติแล้วหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยสนใจ แต่เราสนใจค่ะ เราไม่ทิ้งสักต้นเนี่ยนะคะ บอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ ที่สวนไม่ใช่มีแค่บอนสีมะ กล้วยไม้ก็มีค่ะ เรามาลดน้ำกันค่ะ เนี่ยไม่ได้โยนทิ้งนะ มันหายไปเพราะว่าน้ำท่วม <laughs> และเขาก็มางอกบนพื้นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆ ถึงจะเป็นตัวเล็กๆ บางอย่างเนี่ยสวยงามแต่ไม่มีใครเห็นค่า เพราะว่าอยู่ผิดที่นะคะเพื่อนๆ อุ้ยนี่เห็นไหมสวยไหมไหม เอาน้องมาไว้ที่ใหม่แล้วเดี๋ยวเขาเติบโตให้ทันๆพี่นะคะ เมื่อเราทำในสิ่งที่รักแล้วก็จะมีความสุขแล้วเขาก็จะออกมาดีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมสนุกสนานกันใหญ่เลย
ติงตะลิงติงติงตะลิงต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 ะลิงติงดนตรีบำบัดค่ะ
เด็กๆเขาชอบค่ะเขาทำกันแบบนี้อีกหน่อยเราเปิดร้านกาแฟก็คงจะมีความสนุกสนานให้เพื่อนๆที่มาเที่ยว
การร้องเพลงให้ต้นไม้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่
ฟาร์มคุณแม่เปล่งกันนะคะ
ที่ทำให้ต้นไม้สวยและ
ที่สวนของเรามีบอนสีและต้นไม้อื่นๆอีกมากมายนะคะ
งดงามขนาดนี้ เลย อะไรเอ่ย
Enjoy กันทุกคนนะคะ
คุณพี่ฉีดกันทำไมคะ
สำหรับคนที่รักบอนสีและรักการปลูก พวกเราก็สนุกอย่างนี้ทุกวันค่ะ ใครอยากมาเจอพวกเราอย่าลืมนะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เปิดแน่นอนค่ะ